สวัสดีครับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้คุณหลวงจะมาแนะนำในส่วนของตัวการใช้งานเมนูหน้าจอเรือนไมล์ของตัว Nissan Kicks ที่เป็นรุ่นท็อปและรองท็อปที่เป็นหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับก็มาดูเมนูฟังก์ชันกันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาลองในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับมันจะถูก control ด้วยปุ่มที่เป็นขึ้นลงซ้ายขวาทางด้านนี้นะครับปุ่มโอเค ในขณะที่ปุ่มด้านข้างจะเป็นในส่วนของตัว control เครื่องเสียงนะครับปรับเปลี่ยน Channel ส่วนปุ่ม U-turn ก็คือในส่วนของตัวหน้าจอเรือนไมล์ด้วยนั่นเอง ในส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับด้านขวาจะเป็นหน้าจอแสดงผลของตัวความเร็วนะครับรูปสัญลักษณ์รถรูปเขียวๆนั่นก็คือแสดงผลให้ทราบว่าระบบ e-power ระบบไฟฟ้าเนี่ยพร้อมทำงานนะครับถ้าเกิดความผิดปกติอะไรตัวรถจะกลายเป็นสีส้มหรือสีแดงถ้าคุณหลวงจำไม่ผิดนะครับ มาดูหน้าจอ TFT ด้านซ้ายมือดีกว่าเลข 30 ขวามือด้านบนนะครับเลขนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเนี่ยนิ้วคุณหลวงไปอ่ะ30 องศาคือวัดอุณหภูมิภายนอกเวลานาฬิกานะครับตำแหน่งระบบขับเคลื่อนอยู่ที่เกียร์ P นะครับไอตัวโหมด trip A trip B ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอาไว้วัดระยะทางนะครับ หน้าจอที่เป็นในส่วนของตัววัดรอบพลังงานนะครับต้องเรียกว่าวัดพลังงานดีกว่าอย่างพลังงานตอนนี้นะครับจะทำให้สามารถวิ่งได้ประมาณ36 กิโลเพราะว่าน้ำมันในถังจะหมด Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับแต่ว่าแหล่งที่มาของพลังงานก็คือการเติมน้ำมันเอามาปั่นไฟนั่นเองเพราะนั้นเนี่ยจะมีเกจวัดระดับน้ำมันอยู่แล้วก็จะมีเกจวัดแบตเตอรี่นะครับระดับการใช้พลังงานไฟฟ้าระดับความประหยัดพลังงานไฟฟ้านะครับจะเป็นหน้าจอแสดงผลตัวนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเมนูเรากดคลิกขวาคลิกซ้ายได้เลยนะครับ หน้าจอต่อไปแสดงผลในเรื่องของตัววิทยุนะครับ หน้าจอแสดงผลอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเวลาจะใช้งานหน้าจอนี้นะครับอยากวัดความเฉลี่ยการกินน้ำมันรบกวนกดรีเซ็ตโดยการกดปุ่มโอเคค้างนะครับ ตัวเลขจะเป็น00เพราะฉะนั้นก็จะสามารถวัดการขับขี่ได้ในทริปนั้นๆว่ากินอัตราเฉลี่ยการกินอยู่ที่กี่กิโลลิตรนะครับ เวลามาอยู่หน้าจอนี้นะครับเราสามารถกดขึ้นลงเพิ่มเติมมาดูในเรื่องของตัว option เมนูหน้าจออันนี้คุณหลวงตั้งไว้เองนะครับจะไม่ได้เกี่ยวกับตัว เป็นค่าพื้นฐานที่ตั้งเพิ่มเติมตัว Cruise Control หน้านี้นะครับแล้วก็ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับระบบเบรกฉุกเฉินถ้าเกิดอยากให้ระบบนี้โชว์ก็สามารถเลื่อนมาได้ ในเรื่องความเร็วอัตราเฉลี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดูเป็นแบบ digital meter ได้ ค่าเฉลี่ยการกินหรือมิเตอร์นี้เป็นการวัดสถิติการใช้งานครับ อุณหภูมิเราจะสามารถเลือกอุณหภูมิขึ้นมาดูได้หลายๆท่านจะแสดงเอ๊ะทำไมไม่มีหน้าจอในส่วนของตัววัดอุณหภูมินะครับเราสามารถเลือกเมนูไอตัวเทอร์โมมิเตอร์ขึ้นมาได้หน้าจอนี้นะครับ ในระบบ Chassis Control สามารถรู้ว่าระบบรถทำงานมีระบบอะไรบ้าง ไปที่เมนูต่อไปหลักๆค่า setting ครับที่หลายๆท่านอาจจะงงนิดนึง เมนูสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่คุณหลวงขออนุญาตไปตามเมนูนี้ก่อน Driver Assist นะครับในส่วนของตัวเตือนผู้ขับขี่มีอะไรบ้าง ระบบ Blind Spot ครับ ระบบนี้ช่วยเตือน เวลามีรถแซงขึ้นมาด้านข้างนะครับ มันจะมีสัญญาณเตือนนะครับ เวลามีรถแซงขึ้นมาด้านข้าง ถ้าเราไม่เห็นเราเปิดไฟเลี้ยว โดยที่ไม่ทันสังเกตรถข้างๆ ก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาระบบนี้ถ้าไม่อยากให้มันเตือน เราสามารถกดปิดได้นะครับ Blind Spot Emergency Brake ครับชื่อตรงตัวเลย ระบบเบรกฉุกเฉินด้านหน้า ถ้าไม่อยากใช้ก็ปิดได้ ระบบ Parking Aid นะครับ ในส่วนของตัวระบบช่วยเกี่ยวกับการจอด ระบบโซน่าก็เป็นในส่วนของตัวพวกเซ็นเซอร์ถอยหลังครับ มันจะมี rear sensor ด้านหลังนะครับ หน้าจอแสดงผลให้มันขึ้นหน้าจอ มันจะมีรูปรถแล้วก็สัญญาณปิ๊บๆนะครับจะสามารถเปิดหรือปิดไม่อยากให้มันโชว์ก็ได้ เสียงว่าดังเบาแค่ไหนนะครับ ระบบโซน่าคือด้านหลัง Moving Objective นะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหวครับ เวลาถ้าเกิดเข้าเกียร์ถอยหลัง หรือกล้องจะมาแสดงผลรอบทิศทาง แล้วก็มีตัว รอบทิศทางกับด้านหลังนะครับ MOD เนี่ยคือสัญลักษณ์คอยเตือนความเคลื่อนไหวให้นะครับ ถ้าไม่อยากใช้งานไม่อยากให้มันเตือนก็สามารถกดปิดได้ตามสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cross Traffic ตัว Cross Traffic ครับเป็นในส่วนของตัวสัญญาณช่วยเตือนเวลาถอยออกจากซอง ถ้าเราเอารถเข้าซอง ต้องการจะถอยหลังออกมาเนี่ย มันจะมีการจับความเคลื่อนไหวให้ในระยะ 20 เมตรซ้ายขวา ตัวนี้ถ้าไม่อยากใช้ไม่อยากให้เตือนก็ปิดได้เช่นกัน แต่ผมก็แปลกใจระบบเตือนพวกนี้ก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเผื่อใครไม่อยากให้มันมีเสียงเตือนเราก็สามารถปิดได้ ระบบ Driver Attention Alert นะครับ ระบบนี้ก็ช่วยเตือนเผื่อผู้ขับขี่อาจจะมีอาการหลับใน เวลาเราขับขี่โดยการขยับจับพวงมาลัยเนี่ย โดยปกติแล้วเขาบอกว่าเวลาคนเราขับรถนะครับ มันจะมีการขยับพวงมาลัยอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าโอเค ถ้ามีการขยับอย่างเงี้ยคือปกติ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันนิ่งนิ่งอาจจะเกิดจากการหลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พวงมาลัยอาจจะนิ่ง พอนิ่งมากๆปุ๊บ เขาจะรู้แล้วว่าคุณหลับมันก็จะมีเสียงเตือน ให้เราจอดพักรถได้นะครับระบบนี้ถ้าไม่อยากให้มันเตือนก็ปิดไปซะ Timer แล้วก็เป็นการตั้ง อยากให้ตั้งเตือนเวลาว่าวิ่งไปแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ อยากจะพักทุกๆ3ชั่วโมง ก็ตั้งเวลาได้ Low Temperature Alert ก็เตือนอุณหภูมิต่ำเกินไปก็ปล่อยเขาเตือนไปเถอะนะครับ Chassis Control หลักๆ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบเตือน ATC ครับ Active Traction Control เวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับ ถ้ามันจะเสียการทรงตัวเนี่ย เขาจะมีตัว Traction Control ที่คอยลดความเร็วเวลาเข้าโค้งให้ป้องกันเราการเสียการทรงตัวในโค้ง ระบบนี้ถ้าไม่อยากใช้งานก็สามารถปิดได้นะครับ Chassis Control เนี่ยขออนุญาตมาด้านข้างนิดนึงมันจะมาพร้อมกับตัวระบบ VDC ครับปุ่มนี้ที่เป็นรูปรถลื่นไถลนะครับมีปุ่มปิดให้เผื่อถ้าเกิดเราเวลาระบบ VDC เนี่ยเขาจะ สังเกตอาการจับอาการถ้าเกิดเรารู้สึกว่าล้อเราเริ่มหมุนฟรีไปทางไหนทางนึงเนี่ยระบบ VDC จะตัดกำลังล้อนั้นเพราะเขาคิดว่าเรากำลังเสียการทรงตัวอยู่แต่เขามีปุ่มปิดมาให้ถ้าเกิดในกรณีที่ไปติดลมครับเอาล้อหน้าไปจุ่มติดลมที่ไหนก็ปิดซะหน่อยไม่งั้นมันจะขึ้นไม่ได้มันจะตัดกำลังตลอดเวลานะครับ ต่อไปมาที่เมื่อกี้ Driver Customize Display หน้าจอนี้เป็นหน้าจอที่อยากเลือกเมนูไหนขึ้นมาโชว์ไว้ข้างหน้าครับไม่มีอะไรก็ถ้าใครอยากตั้งไปตั้งค่าได้ Vehicle Setting ครับมานี่ในส่วนตัวระบบไฟหน้า นะครับเวลาเราเปิดปิดรถล็อกรถมันจะมีไฟหน้ากระพริบถ้าไม่อยากใช้งานก็สามารถปิดได้ไฟ auto room lamp เวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับไฟในห้องโดยสารก็จะเปิดให้ด้วยเป็นไฟสร้างบรรยากาศ Light Sensitive Standard นะครับในส่วนของตัวไฟ ด้านหน้าไฟ auto นะครับอยากให้มัน sensitive ต่อการมืดแค่ไหนมืดไฟหน้าติดทันทีอะไรเงี้ยเราก็สามารถตั้งได้ Turn Indicator ตัวนี้เป็นในส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวตรงนี้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเบาๆโดยที่เราถ้าเกิดกดเนี่ยกดเนี่ยคือกดเลยมันก็จะกระพริบตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดเราพาสผ่านเบาๆมันจะกระพริบให้3ครั้งนะครับระบบนี้คือ3 flat pass ก็คือเราจะใช้วิธีปาดให้มันดังแค่3ครั้ง ถ้าเราไม่กด on ระบบนี้นะครับเวลาเราปาดผ่านปุ๊บมันก็คือทีเดียว ทีเดียว มันรีเลย์ให้3ครั้งนะเหมือนเป็นการรีเลย์นั่นแหละก็ใช้ดีกว่าคุณหลวงก็ชอบแต่รถคุณหลวงไม่มี <laughs> ระบบ locking ก็เป็นในส่วนของตัวปุ่มที่มันปุ่มเปิดปิดล็อกข้างนอกเนี่ยนะครับที่เราใช้ แทนเป็น intelligent key เนี่ยที่เราไม่ต้อง keyless entry ขออภัยพูดสับไปสับมาก็คือระบบ keyless entry ถ้าเกิดไม่อยากใช้นะครับเราก็กดปิดตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานต้องกดรีโมทเท่านั้น ที่ปัดน้ำฝนครับ wiper ตัวนี้ก็สามารถตั้ง speed ได้ถ้าไม่อยากใช้งานก็ปิดนะครับที่มันว่าตามความเร็ว reverse link ก็คือหมายถึงว่ามันจะปัด1ครั้งสุดท้ายเวลาที่เราใช้งานแล้วระบบนี้คุณหลงว่าเปิดเอาไว้ดีกว่า ถัดไปนะครับหน้าจอกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างสามารถตั้งไอตัว Auto Off นะครับไอตัวพับอัตโนมัติเปิดอัตโนมัตินะครับก็ตามที่ว่าถ้าจะปลดตาม ในส่วนตัวการสตาร์ทเครื่องยนต์หรือถ้าเกิดเราปลดล็อกประตูนะครับแต่ว่าเมื่อกี้คุณหลวงลองดูแล้วมันไม่ทำงานไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวต้อง PDI รถก่อนรีเซ็ตค่ารถยนต์ก่อนถึงจะทำงานหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวไว้มาหาคำตอบให้อีกทีหนึ่ง กลับมาที่เมนู maintenance ในส่วนของตัวหน้าจอนี้ครับก็เป็นในเรื่องของตัวพวกตั้งเตือนถ่ายน้ำมันเครื่องสลับยางนะครับก็โดยปกติแล้วอาจจะช่างอาจจะตั้งค่าไว้ให้เวลาลูกค้ามาเข้าสู่ maintenance เขาก็จะรีเซ็ตเป็นค่าเข้าในครั้งต่อไปให้ นาฬิกานะครับสามารถตั้งเวลาได้เป็นแบบ 12 หรือ 24 hour ได้นะครับภาษาเลือกสามารถภาษาไทยได้ Unit Language Mileage นะครับ อยากได้เป็นกิโลหรือเป็นไมล์นะครับ ตั้งค่าอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียส Language ภาษาไทย ภาษาอังกฤษมีให้ 2 ภาษานะครับ คร่าวๆประมาณนี้จะคล้ายๆกับตัว Almera เลย แล้วก็ Factory Reset ถ้าเกิดเราตั้งค่าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันรวนไปแล้วนะครับ เราก็กด Reset Factory แล้วกัน มันก็สามารถกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานได้นะครับ อันนี้คร่าวๆเนาะถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไว้จะได้มาแนะนำการใช้งานในส่วนของตัวระบบอื่นๆให้อีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ